จะทำยังไงดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำใช่ป่ะเหมือนอย่างครูพี่จุ๋มแบบเนี้ยนั่งพูดหน้ากล้องแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามีคนไม่เห็นด้วยใช่ป่ะว่าออกมาพูดหน้ากล้องทำไมออกมาพูดหน้ากล้องเพื่ออะไรแบบนี้ใช่ป่ะเขาไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ เคล็ดลับเดียวที่ครูจะให้นะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือตัวคุณเองใช่ป่ะตัวคุณเองคุณรู้ว่าคุณออกมาพูดหน้ากล้องทำไม คุณออกมาทำทำไมให้มันเป็นอะไรให้มันได้อะไรให้มันเพื่ออะไรให้มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ใช่ป่ะคนอื่นน่ะเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจใช่ป่ะเขาถึงอาจจะรู้สึกว่าเออมันยังไงกันแน่มันไม่เห็นด้วยมัน <laughs> รู้สึกว่ามาทำอะไรแปลกๆอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่ตัวคุณเองคุณรู้ดีว่าสิ่งที่คุณทำคุณทำเพื่อให้มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ใช่ป่ะคุณมั่นใจแล้วคุณทำไปเลย ใครจะไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร คุณยิ่งเร่งลงมือทำคุณยิ่งรีบทำเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเขาก็เห็นเองว่าเฮ้ยไอการที่ว่าคุณออกมาพูดหน้ากล้อง หรืออย่างครูพี่จุ๋มพูดหน้ากล้องแบบนี้ใช่ป่ะมันขายของได้ มันทำเงินได้ มันสร้างตัวตนได้ มันทำให้คนรู้จักได้ มันทำให้คนคนนึงน่ะเกิดขึ้นมาในช่องทางออนไลน์ได้ไงใช่ป่ะตัวคุณเองคุณรู้ดี ใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแบบนี้ใช่ป่ะอย่าให้มันมีผลกับการที่คุณจะลงมือทำนะคะ จริงๆเคล็ดลับของครูพี่จุ๋มเองนะ ถ้าเกิดว่าดี เห็นว่าดีพิมพ์ว่าดีนะคะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะไว้พบกันบ๊ายบาย